ภรรยาว่าภรรยาอาหะกล่าวแล้วว่าปณะก็อาหังกันว่าดิฉันปจามิจะทอดกัตวากระทำปะโหนกังให้เป็นของเพียงพอ ตุยหังจะแก่ท่านด้วยไม่หันจะแก่ดิฉันด้วยกิงหรืออิติดังนี้เศรษฐีว่าเศรษฐีอาหะกล่าวว่าตวังว่าเธอกริสสิจะกระทำกิ่งซึ่งอะไรอิติดังนี้ภรรยาว่าภรรยาอาหะกล่าวว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นอาหังนั้นว่าดิฉันปจามิจะทอดกัตวากระทำปะโหนกังให้เป็นของเพียงพอเตแก่ท่านเอกกัสสะเอวะผู้ผู้เดียวนั่นเทียวอิติดังนี้เศรษฐีอันว่าเศรษฐีอาหะกล่าวแล้วว่าปูเวครั้นเมื่อขนมตะยานเธอปัจจมาเนทอดอยู่อิมัสมิงฐานีในที่นี้พระหูชนานว่าชนทั้งหลายมากปัจจาสิงสันติย่อมหวังเฉพาะตะวางันว่าเธอทเปตวาเว้นแล้วสกละตันตุเลซึ่งข้าวสารทั้งสิ้นทั้งหลายอาทายะถือเอาแล้วพินนะตันตุเลจะซึ่งข้าวสารอันหักแล้วทั้งหลายด้วยอุทนะกปันลานิจะซึ่งเตาและกระเบื้องทั้งหลายด้วยขเหตวาถือเอาแล้วโถกางขีระสัปปิมัทุผานิตังจะซึ่งน้ำนมและเนยใสและน้ำผึ้งและน้ำอ้อยหน่อยหนึ่งด้วยอารุหะขึ้นแล้วอุปริมาตลัง สู่พื้นมีในเบื้องบนปาสาทัสสะแห่งปราสาทสตะภูมิกัสสะอันประกอบแล้วด้วยชั้นเจ็ด ปาจะจงทอดเถิดอาหารนั้นว่าเราเอกโกวะผู้ผู้เดียวเทียวนิสีทิตวาขาทิสามิจักนั่งเคี้ยวกินตัถะฐาเนในที่นั้นอิติดังนี้สาภรยานว่าภรยานั้นปฏิสุนิตวาฟังตอบแล้วว่าสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ปุคลังยังบุคคลคาหาเปตวาให้ถือเอาแล้วขเหตพังซึ่งวัตถุอันบุคคลพึงถือเอาอารุหะขึ้นแล้วปาสาทางสู่ปราสาทวิสัชเชตวาไล่แล้วทาสิโยซึ่งนางทาสีทั้งหลายปุกลังยังบุคคลปโกสาเปสิให้ร้องเรียกแล้วเศรษฐิงซึ่งเศรษฐีโสเศรษฐีว่าเศรษฐีนั้นปิดทหันโตปิดอยู่ทวารานิซึ่งประตูทั้งหลายปัฏฐายะจำเดิมอาทิโตแต่ต้นทัตวาให้แล้วสูจิคติกานิซึ่งกลอนและลิ่มทั้งหลายสัพพะทวาเรสุในประตูทั้งปวงทั้งหลายอภิรุหิตวาขึ้นเฉพาะแล้วตะลังสู่พื้นสตมังที่เจ็ดปิทหิตวาปิดแล้วทวารังซึ่งประตูนิสีทินั่งแล้วตัทธาปิฐาเนในที่แม้นั้นภรยาปิแม้นว่าภรยาอัสสะเศรษฐิโนของเศรษฐีนั้นอาคิงยังไฟ ชาเลตวาให้โพลงแล้วอุทเนบนเตาอาโรเปตวา ยกขึ้นแล้วกับปัลลัง ซึ่งกระเบื้อง อารภิเริ่มแล้วปัจจิตุงเพื่ออันทอดปูเวซึ่งขนมทั้งหลายอัฐครั้งนั้นสัทฐานว่าพระศาสดาอามันเตสิตรัสเรียกมาแล้วมหาโมคคลานัตเถรังซึ่งพระเถระชื่อว่ามหาโมคคลานะปาโตวะในเวลาเช้าเที่ยวอาหะตรัสแล้วว่าโมคคลานะดูก่อนโมคคลานะมัจฉริเศรษฐีอันว่าเศรษฐีผู้มีความตระหนี่สักการะนิคเมในนิคมชื่อว่าสักการะอวิทุเรอันไม่ไกลราชคหัสสะแห่งเมืองชื่อว่าราชคฤห์เอโสนั่นจินเตตวาคิดแล้วว่าหังว่าเราขาทิสามิจะเคี้ยวกินกับปัลละปูเวซึ่งขนมเบื้องทั้งหลายอิติดังนี้ภริยังยังภริยาปาจาเปติให้ทอดอยู่กับปัลละปูเวซึ่งขนมเบื้องทั้งหลายปาสาเท ในปราสาทสัตตภูมิเกอันประกอบแล้วด้วยชั้นเจ็ดทัศนะพเยนะเพราะความกลัวแต่อันเห็นอันเยสังชนานังแห่งชนทั้งหลายเหล่าอื่นตวางันว่าเธอคันตวาไปแล้วตัถะฐานีในที่นั้นทเมตวาฝึกแล้วเศรษฐิงซึ่งเศรษฐีกัตวากระทำแล้วนิพพิเสวนังให้เป็นผู้มีความเสพผิดออกแล้วอาเนหิชายะปฏิเกยังเมียและผัวทั้งหลายอุโภปิแม้ทั้งสองคาหาเปตวาให้ถือเอาแล้วปูเวจะซึ่งขนมทั้งหลายด้วยขีระสัปปิมัทุผานิตานิจะซึ่งน้ำนมและเนยใสและน้ำผึ้งและน้ำอ้อยทั้งหลายด้วยหลังนิพพิเสวนังนี่มีบาลีว่ากัตตวาอุโภปิชายะปฏิเกปูเวจะขีระสัปปิมัทุผานิตานิจะคาหาเปตวาครับที่ตกหล่นหายไปนะครับอาเนหิจงนำมาเชตวนังสู่พระเชตวันพเลนะด้วยกำลังอัตโนของตนอัจฉะในวันนี้อาหังกันว่าเรานิสีทิสามิจักนั่งวิหาเรเอวะในวิหารนั่นเทียวสัตทิงกับภิกขุสเตหิด้วยร้อยแห่งวิสุทั้งหลายปัญจหิห้ากริสามิจักกระทำภัตตกิจจังซึ่งกิจด้วยพัดปูเวหิเอวะด้วยขนมทั้งหลายนั่นเทียวอิติดังนี้เถโรปีแม้นว่าพระเถระสัมปติจิตวารับพร้อมแล้ววัจนังซึ่งพระดำรัสสัตถุของพระศาสดาว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้คันตวาไปแล้วตังนิคมังสู่นิคมนั้นอิทธิพเลนะด้วยกำลังแห่งฤทธิ์ตาวะเทวะในขณะนั้นนั่นเทียวสุนิวัตโถ นุ่งดีแล้วสุปารุโตห่มดีแล้วอาถาสิได้ยืนแล้วสีหปัญชระทวาเรณประตูแห่งสีหบัญชรตัสสะปาสาทัสสะแห่งปราสาทนั้นมณิรูปกังวิยะราวกะอันว่ารูปแห่งแก้วมณีอากาเสเอวะในอากาศนั่นเทียวหาทยะมังสังอันว่าเนื้อแห่งหัวใจมหาเศรษฐิโนของมหาเศรษฐีกัมปีหวั่นไหวแล้ว เถรังทิสวาวะเพราะเห็นซึ่งพระเถระเทียวโสเศรษฐีว่าเศรษฐีนั้นจินเตตวา คิดแล้วว่าอาหังนั้นว่าเราอาคโตเป็นผู้มาแล้วอิมังฐานังสู่ที่นี้พเยนะเพราะกลัวชนานางต่อชนทั้งหลายเอวะรูปานางเอวะผู้มีอย่างนี้เป็นรูปนั่นเทียวอามหิย่อมเป็นจะก็อายังสมโนนว่าสมณะนี้อาคันตวามาแล้วทิโตยืนแล้ววาตะปานะทวาเรณประตูแห่งหน้าต่างอิติดังนี้อาปัสสันโตไม่เห็นอยู่ขเหตัพพะขานังซึ่งวัตถุเป็นเครื่องถือเอาอันตนพึงถือเอาโรเสนโตโกรธอยู่ตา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 ยันโต ประพฤติตาตาอยู่ปักขิตะอัคคิมหิปักขิตะโลนะสักขราวิยะราวกะอันว่าก้อนแห่งเกลืออันบุคคลใส่เข้าแล้วทั้งหลายอัคคิมหิในไฟอาหะกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้ว่าสมณะแน่สมณะตะวางกันว่าท่านทัตวายืนแล้วอากาเสในอากาศและพิสสิจักได้กิ่งซึ่งอะไรตาวังอันว่าท่านทัสเสตวาจังกมันโตปีแม้จงกรมแสดงอยู่ปะทังซึ่งรอยเท้าอะปะเทในที่ไม่มีรอยเท้าอากาเสในอากาศณและพิสสิเอวะจักไม่ได้นั่นเทียวอิติดังนี้เถรวนว่าพระเถระจังกมิจงกรมแล้วอปราปรังไปไปมามาตัตมิงเอวะฐานีในที่นั้นนั่นเทียวเศรษฐีว่าเศรษฐีอาหะกล่าวแล้วว่าตะวางว่าท่านจังกมันโตจงกรมอยู่และพิสสิจักได้กิ่งซึ่งอะไรตะวางว่าท่านนิสีทันโตปีแม้นั่งอยู่ ปัลลังเกนะโดยบัลลังอากาเสในอากาศนาลพิสสิเอวะจักไม่ได้นั่นเทียวอิติดังนี้เถรวนว่าพระเถระอาภุชิตวานิสีทินั่งคูเข้าแล้ว ปัลลังกังซึ่งบัลลังอัฐะครั้งนั้นเศรษฐีว่าเศรษฐีอาหะกล่าวแล้วนางเถรังกะพระเถระนั้นว่าตะวังนั้นว่าท่านนิสินโนนั่งแล้วอากาเสในอากาศและพิสสิจักได้กิ่งซึ่งอะไรตะวังนั้นว่าท่านอาคันตวามาแล้วทิโตปิแม้ยืนแล้ววาตะปานะอุมาเร ที่ธรณีแห่งหน้าต่างนาลพิสสิจักไม่ได้อิติดังนี้เถโรนว่าพระเถระอัฏฐาสิ อัฏฐาสินะครับตัวนี้ ได้ยืนแล้วอุมมาเรที่ธรณีอาถาครั้งนั้นพระเศรษฐีว่าเศรษฐีอาหะกล่าวแล้วนางเถรังกะพระเถระนั้นว่าตะวางกันว่าท่านติโตยืนแล้วอุมมาเรที่ธรณีและพิสสิจักได้กิ่งซึ่งอะไรตะวางกันว่าท่านทูมายันโตปีแม้ประพฤติเพียงดังควันอยู่ณละพิสสิเอวะจักไม่ได้นั่นเทียวอิติดังนี้เถโรปิแม้นว่าพระเถระทูมายิประพฤติเพียงดังควันแล้วสกละปาสาโทอันว่าปราสาททั้งสิ้นเอกะทูโมเป็นสภาพมีควันเป็นอันเดียวกันอโหสิได้เป็นแล้วกาโลอันว่าการวิชนะกาโลวิยะเป็นราวกับว่าการเป็นที่แห่ง อักขีนางซึ่งในตาทั้งหลายเศรษฐิโนของเศรษฐีสูจิยาด้วยเข็มอโหสิได้เป็นแล้วที่แปลว่าซึ่งเพราะวิชนะเป็นยุปัจจัยนะครับตรงนี้เศรษฐีอันว่าเศรษฐีอาวัตวาไม่กล่าวแล้วตังเถรังกะพระเถระนั้นว่าปันตวังว่าท่านปัจจลันโตปีแม้โพลงอยู่นะและพิสสิจักไม่ได้อิติดังนี้เคหัตชายนะพเยนะเพราะกลัวแต่อันไม่ซึ่งเรือนจินเตตวาคิดแล้วว่าอายังสมโนนว่าสมณะนี้ลักโคข้องแล้วสุดถุด้วยดีอารัธาไม่ได้แล้วณคมิสติจักไม่ไปเป็นตวาปัจจัยนะครับอารัธาตรงนี้ครับอาหังอันว่าเราภริยังยังภริยาทาเปตสามิจักให้ปูวังซึ่งขนมเอกังชิ้นหนึ่งอาสาสมณสะแก่สมณะนั้นอิติดังนี้อาหะกล่าวแล้วภริยังกะภริยาว่าพัทเท ในนางผู้เจริญตะวังอันว่าเธอปจิตวาทอดแล้วขุทกะปูวังซึ่งขนมชิ้นเล็กเอกังชิ้นหนึ่งทัตวาให้แล้วสมณสะแก่สมณะอุยโยเชหิจงส่งไป นางสมณังซึ่งสมณะนั้นอิติดังนี้สาภริยาอันว่าภริยานั้นปากิปิใส่เข้าแล้วปิดถังซึ่งแป้งโถกลางเอวะหน่อยหนึ่งนั่นเทียวกปัลละปาติยังในถาดแห่งกระเบื้องปูโวอันว่าขนมมหาปูโวเป็นขนมชิ้นใหญ่หุตวาเป็นสกละปาติงยังถาดทั้งสิ้นปูเรตวาให้เต็มแล้วอุทุมาโต พองขึ้นสกละปาติงยังถาดทั้งสิ้นปูเรตวาให้เต็มแล้วอัฏฐาสิได้ตั้งอยู่แล้วเศรษฐีว่าเศรษฐีทิศวาเห็นแล้วต่างปูวังซึ่งขนมนั้น วัตวากล่าวเลยว่าปิดถังอันว่าแป้งพระหุงอันมากตะยาขยิตังเป็นแป้งอันเธอถือเอาแล้วพระวิสติจากเป็นอิติดังนี้ขยตวาถือเอาแล้วปิดถังซึ่งแป้งโถกลางหน่อยหนึ่งทัพพิกันเนนะด้วยมุมแห่งทัพพีปากิปิใส่เข้าแล้วสยังเอวะเองนั่นเทียวปูโวนว่าขนม มหันตตโร เป็นขนมใหญ่กว่าปุริมะปูวะโตกว่าขนมอันมีในก่อนชาโตเกิดแล้วเศรษฐีว่าเศรษฐีปัจจติย่อมทอดยังยังปูวังซึ่งขนมใดๆเอวังอย่างนี้โสโสปูโวอันว่าขนมนั้นนั้นมหันตามหันโตวะเป็นขนมทั้งใหญ่ทั้งใหญ่เทียวโหติย่อมเป็นโสเศรษฐีว่าเศรษฐีนั้นนิพพินโน เบื่อหน่ายแล้วอาหะกล่าวแล้วภริยังกะภริยาว่าพันเทในนางผู้เจริญตะวังว่าเธอเทหิจงให้ปูวังซึ่งขนมเอกังชิ้นหนึ่งอิมัสสะสมนัสสะแก่สมณะนี้อิติดังนี้ ตัสสาภริยายะเมื่อภริยานั้นคันหันติยาถือเอาอยู่เอกังปูวังซึ่งขนมชิ้นหนึ่งปัจจิโตจากกระเช้าปูวานว่าขนมทั้งหลายสัพเพทั้งปวงเอกาภัทธาเนื่องเป็นอันเดียวกันแล้วอันลิยิงสุติดกันแล้วสาภริยาว่าภริยานั้นอาหะกล่าวแล้วเศรษฐิงกะเศรษฐีว่าสามีข้าแต่นายปูวานว่าขนมทั้งหลายสัพเพทั้งปวงเอกาภัทธาเป็นของเนื่องเป็นอันเดียวกันแล้วโหนติย่อมเป็นอาหารว่าดิฉันนาสโกมิย่อมไม่อาจกาตุงเพื่ออันกระทำวิสุงแยกกันอิติดังนี้เศรษฐีว่าเศรษฐีอาหะกล่าวแล้วว่าอาหารว่าเรากริสามิจักกระทำอิติดังนี้โสปีเศรษฐีว่าเศรษฐีแม้นั้นนาสกิไม่ได้อาจแล้วกาตุงเพื่ออันกระทำชนานว่าชนทั้งหลายอุโภปิแม้ทั้งสองโกติยังกเหตวากัตทันตาปิแม้จับแล้วที่ปลายคร่ามาอยู่นาสักขิงสุเอวะไม่ได้อาจแล้วนั่นเทียววิโยเชตุงเพื่ออันประกอบต่างกันอาถาครั้งนั้น อัสสะเศรษฐิโนเมื่อเศรษฐีนั้นวายมันตัสสะพยายามอยู่สัตทิงกับปูเวหิด้วยขนมทั้งหลายเอวะนั่นเทียวเสทาอันว่าเหงื่อทั้งหลายมุดจริงสุไหลออกแล้วสรีระโตจากสรีระปิปาสาอันว่าความกระหายอุปชิตชิเข้าไปขาดแล้วตะโตในลำดับนั้นเศรษฐีว่าเศรษฐีอาหะกล่าวแล้วภริยังกะภริยาว่าพัทเทในนางผู้เจริญอัตโถนว่าความต้องการปูเวหิด้วยขนมทั้งหลายอัตถิมีอยู่เมแก่เรานะหาไม่ได้ตะวังว่าเธอเทหิจงให้สมนัสสะแก่สมณะอิติดังนี้สาภริยานว่าภริยานั้นอาทายะถือเอาแล้วปัจฉิงซึ่งกระเช้าอุปสังกมิเข้าไปหาแล้วเถรังซึ่งพระเถระเถรวนว่าพระเถระเทเสสิแสดงแล้วธรรมังซึ่งธรรมชายปฏิกานางแก่เมียและผัวทั้งหลายอุพินนางปิแม้ทั้งสองกเถสีกล่าวแล้วคุณนางซึ่งคุณรัตนานางแห่งรัตนะทั้งหลายตินนางสามทัสเสสีแสดงแล้วพลังซึ่งผลกุศลานางแห่งกุศลทั้งหลายทินนะทานาทีนางมีทานอันบุคคลถวายแล้วเป็นต้นว่าทินนางอันว่าทานอันบุคคลให้แล้วอัตถิมีอยู่ ยิตถังอันว่ายันอันบุคคลบูชาแล้วอัตถิมีอยู่ดังอิติดังนี้เป็นต้นกัตตวากระทำจันทางวิยะให้เป็นราวกับว่าพระจันทร์คคณะตะเลในพื้นแห่งท้องฟ้าเศรษฐีว่าเศรษฐีสุตวาฟังแล้วตั้งวจนางซึ่งคำนั้นปัสสนะจิตโตผู้มีจิตเลื่อมใสแล้วอาหากล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายอาคันตวามาแล้วนิสีทิตวาปริพุนชทาขอจงนั่งฉันอิมัสสมิงปัลลังเกบนบัลลังก์นี้เถิดอิติดังนี้เถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่ามหาเศรษฐีดูก่อนมหาเศรษฐีสัมมาสัมพุทโธ อันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านิสินโนประทับนั่งแล้ววิหาเรในวิหารสัตถิงกับภิกขุสเตหิด้วยร้อยแห่งภิกษุทั้งหลายปัญจหิห้าจินตเนนะด้วยทรงพระดำริว่าหังอันว่าเราขาทิสามิจะเคี้ยวกินปูเวซึ่งขนมทั้งหลายอิติดังนี้รุจิยาครั้นเมื่อความชอบใจตุมหากลางแห่งท่านทั้งหลายสติมีอยู่เศรษฐิดูก่อนเศรษฐี ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายภริยังยังภริยาคันหาเพถะจงให้ถือเอาปูเวจะซึ่งขนมทั้งหลายด้วยขีราทีนิจะซึ่งวัตถุทั้งหลายมีน้ำนมเป็นต้นด้วยมะยังอันว่าเราทั้งหลายขมิตสามะจักไปสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาอิติดังนี้เศรษฐีว่าเศรษฐีปุจฉิถามแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญปณะก็สัตฐานว่าพระศาสดาวิหารติย่อมประทับอยู่กหังฐาเนนะที่ไหนเอตระหิในการนี้อิติดังนี้สเถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวว่าเศรษฐีดูก่อนเศรษฐีสัทธาอันว่าพระศาสดาวิหารติย่อมประทับอยู่เชตวนะวิหารเรในมหาวิหารชื่อว่าเชตวันปัญจจตาลิสะโยชนะมัตตเกในที่สุดแห่งโยชน์45อิโตฐานโตแต่ที่นี้อิติดังนี้เศรษฐีว่าเศรษฐีอาหะกล่าวว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายขมิตสามะจักไป อัฏฐานัง สู่หนทางไกลเอตกังมีประมาณเท่านี้อนาติกมิตวาไม่ก้าวล่วงกาลังซึ่งการกระถังอย่างไรอิติดังนี้เถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่ามหาเศรษฐีดูก่อนมหาเศรษฐีรุติยาครั้นเมื่อความชอบใจตุมหากลางแห่งท่านทั้งหลายสติมีอยู่อหังว่าเราเนตสามิจักนำไปโวซึ่งท่านทั้งหลายพเลนะด้วยกำลังอัตโนของตนโสปานะสีสังอันว่าหัวแห่งบันไดปาสาเทในปราสาทตุมหากลางของท่านทั้งหลายภวิสติจักมีอัตโน ฐาเนเอวะในที่ของตนนั่นเทียวปณะแต่ว่าโสปานะปริโยสานังอันว่าที่สุดแห่งบันไดภวิสติจักมีเชตวนะทวาระโกตเก ที่ซุ้มแห่งประตูของพระเชตวัน